สวีดัสสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลา 20:40 กว่านาทีนะครับ ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับ จะ3 ทุ่มแล้วนะครับ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือให้อาหารไก่ครับ ให้น้ำไก่หลังจาก ภารกิจตอนช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ผมให้เสร็จแล้วล่ะครับ ให้น้ำให้อาหารน้องไก่ไปแล้วนะครับ ทุกตัวคิดว่าน่าจะอิ่มนะครับ เช่นเคยครับ ผมมาให้อาหารไก่วันละครั้งนะครับ ก็คือ ช่วงเย็นนะครับ หลังเลิกงานแล้วก็ช่วงว่างๆแบบนี้นะครับ ตอนเช้าอ่ะจะเป็นการเช็คความพร้อม ก็คือตัวไหนอยู่ดีมีสุขไหมนะครับ แล้วก็เติมน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนตอนเย็นแบบนี้ครับก็คือให้น้ำให้อาหารนะครับ อาจจะไม่ดูทรมานเกินไปนะครับ คือเป็นการให้น้องไก่กินอาหารเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าให้อาหารเยอะเกินไป มันก็กินไม่เยอะเดี๋ยวเขี่ยอาหารทิ้งนะครับเสียดายอาหาร นี่มาดูน้องไก่สุดหล่อตัวนี้ดีกว่า เจ้าโต้งนะครับ ชื่อโต้งนะครับ น้องไก่ตัวนี้ชื่อโต้งนะครับ ก็เป็นไฮไลท์ของบ้านในตัวหนึ่งระดับเดียวระดับดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ผมชอบเขาก็คือหน้าหล่อนะครับ แล้วก็หางบานนะครับ แต่ช่วงนี้หางร่วงแล้วก็เลยไม่ค่อยเต็มส่วนเท่าไหร่ แล้วมันเดินสวย เดินดูเห็นไหมครับ ความกว้างของหางนี้มันกว้าง แล้วมันบานมาก อันนี้ ไม่ได้ใช้พัดลมพัดนะครับ คือเขาเดินของเขาเองแบบนี้ เขาหางของเขาคือมันกว้างแล้วมันบานนะครับ จริงๆแล้วหางชายคู่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันร่วงนะครับ มันก็เลยดูไม่ค่อย แมทช์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่คือความกว้างนี่ ยืนหนึ่งนะครับ คิดว่าสวย คิดว่าสวยมากเลยนะครับ ไก่ตัวนี้คือผมว่าทรงมันดี แล้วก็มันกลมมันป้อม แล้วมันเปิดมันหางดี แล้วมันก็ขี้ดื้อครับ ประมาณนี้ ก็จะไปจิกตัวนั้นจิกตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นน้องไก่ยามค่ำคืนของผมนะครับ ก่อนส่งเพื่อนๆเข้านอนแล้วกันวันนี้นะครับ กับน้องไก่น่ารักน่ารักนะครับ มันก็จะมีพวกจอมป่วนที่ชอบร้องเสียงดัง ไก่เสียงดังก็จะหนวกหูประมาณนั้นครับ อ่ะแล้วจะเดินไปไหนอีกนะ <laughs> มานี่ก่อนเร็ว ไม่